สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดของหลายๆคนนะคะ สวัสดีวันแรงงานนะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกวนไปนะคะ เด็กๆก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ มาค่ะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาออกกำลังกายสนุกๆไปด้วยกันนะคะ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรานะคะ แม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะค่ะค่ะวอร์มร่างกายกันค่ะ วันนี้ดัมเบลส่วนตัวแม่กาวก็ยังไม่นอนนะคะ นั่งให้กำลังใจแม่อยู่ข้างๆนะคะ นะคะ มาสนุกสนุกไปด้วยกันค่ะ พอได้ขยับไขมันเบิร์นไขมันกันนะคะ สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะไปค่ะ ค่ะไม่ยากจนเกินไปเลยนะคะ ทำเบาๆค่ะ ไปเลยค่ะขวาซ้ายขวาค่ะ เก่งหน้าท้องบิด ซ้ายขวาซ้ายค่ะ ทำต่อเนื่องก็มีหอบอยู่นะคะ วนไปค่ะ ค่ะไม่ยากเลยนะคะ แม่ก็หาเพื่อนทำค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนนะคะ เลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ น้องลิลลี่ยังไม่นอนจ้ะวันนี้ ดัมเบลส่วนตัวยังไม่นอนเลยจ้ะ ขยับร่างกายวันละนิดวันละหน่อยนะคะ พอได้ ขยับไขมัน เบิร์นไขมันจ้ะ ไปนั่งเล่นอยู่ตรงนู้นแหละจ้ะ ทำเพื่อนพอมีเวลาก็ทำวนไปเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ ทำวนไปค่ะ